จากไหน กลับเข้าไปอันนี้เหรอคะ ดีคือคำสั่ง แล้วแย่คือคำสั่งไม่ได้เหรอ แย่คือ ขอโทษ โอเค เข้าเข้า มินาซังนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดนะคะทุกคน เย่ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราสวมบทเป็นโลมานะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ โอเค มา วันนี้นะคะ มาเล่นเอาชีวิตรอดกันเลยแล้วค่ะทุกคนเนาะ ซึ่ง อ้าว หายไปหมดเลย โลมาหรือฉลามเหมือนเมื่อกี้ เอ้า หายหมดเลย เอ้า โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บตกใจหมดเลย อุ้ย เสียงอะไร เออ นี่บ้านอะไร แม่มดอีกแล้ว แม่มดพ่อมดอีกแล้วนะคะทุกคน กำ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไร เอ๊ะ ทำไมมาอยู่เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทำไมมาอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ย เสียง เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ย เสียงร้องไห้เหรอ โอ้ย น้อง น้องอย่าเพิ่งร้อง เดี๋ยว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 เสียงโคตรดัง น้องอย่าเพิ่งร้อง น้อง ฮะ อุ้ย เสียงโคตรหลอนเลย อะไรเนี่ย น้องร้องไห้เหรอทุกคน What the เฮ้ย ขอโทษครับ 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 น้องร้องไห้ด้วย อุ้ย อ๋อ เสียงน้องเจ็บอะไรประมาณนี้แหละทุกคน เหมือนเมื่อกี้เราเห็นเป็นน้ำตา หรือคิดไปเอง โอ้โห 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 หนีก่อน เก็บเห็ดด้วยระหว่างทางแล้วกันนะคะทุกคนนะ จุ๊บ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  เก็บเห็ดระหว่างทาง โอเค เบอร์รี่ด้วย ขอเยอะๆเลย จุ๊บ ไปทุกคน ทำไมจะมืดแล้วเนี่ย เปิดมา โอ้โห my god จะมืดอีกแล้ว วันๆตลอดเลยเวลามืด อ่ะ เฮ้ย เอาอีกละ พอบอกแล้วกลัว พอบอกว่ากลัวตอนมืดก็เอาอีกละ เนาะ เอาอีกละ แหม มายคราฟ ตัวนี้รู้สึกว่าบั๊กบ่อยนะคะเนี่ยทุกคน อือหือ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงมันดาบเลย โอ้ยโอ้ยอะไรอะ โอ้ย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  อะไรอะ What the อะไรครับเนี่ยทุกคน ฮะทำไมจู่ๆน้องก็ติด เอ่อ ติดไฟ เฮ้ย เอาเอาเอา เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ขึ้นไปดูจากมุมสูงนะคะเผื่อรู้ อะไรอ่ะ เย้ย จู่ๆน้องตายเลยทุกคน อะไรเนี่ย รีบหนีดีกว่านะคะ กลัวจะเป็นเหมือนน้อง เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ ตัวอะไรมาตีอ่ะ มันล่องหนได้ด้วยทุกคน monster ใหม่มั้งนะคะ ไม่รู้มาจาก mod อะไรอ่ะ แต่คือแบบมันล่องหนได้ด้วย อือ น่ากลัว ทำโต๊ะคราฟก่อนนะคะ มันล่องหนแล้วแบบเหมือนมันมาตีเราอ่ะทุกคน ขออนุญาตขุดหินนิดนึง จิบจิบเออ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น คือควันเหรอ เฮ้ย น่าอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย เลเวลปะ ให้ถ่าย ให้เดา ไม่ใช่เลเวลใช่ไหม เอา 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 พิษนะคะ เนี่ย ตอนแรกก็แบบนึกว่าพิษ ไม่ก็เลเวลเว้ยทุกคน โอ้โห What the อะไรเนี่ย รีบไปดีกว่าทุกคน มันน่ากลัวแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 คือ monster อะไรไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย วิ่งไม่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดิ คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ มันตามเราเต็มที่เลยทุกคน หืม ตามไม่หยุดเลย คือตัวอะไรเอ่ย โอ้ย เสียงดาบแล้ว คือดาบเหรอ ตัวอะไรวะ เออวววววหวัดดีค่ะ เออวางวางอาวุธลงก่อนก็ได้นะคะ อะไรอ่ะ คาตานะแมน ฮะ คาตานะแมน อย่างวะ อะไรคือคาตานะแมน โอ้ เขาคือผู้ใช้คาตานะนะคะ เหรอ เหรอ มาจากเรื่องอะไรเนี่ย รู้จักฉันหรือไม่ ไม่ค่ะ หนีเลยทุกคน หนีหนีหนี ตาย โอ้โห ขอโทษ ขอโทษ จู่ๆก็มีเสียงออกมา ชิเน่ เอฟ ซี Chainsaw Man ต้องตาย โอ้โห หนู หนู หนูไม่ใช่ เอฟ ซี Chainsaw Man ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดคนแล้ว ผิดคนแล้ว หนูไม่ใช่ เอฟ ซี Chainsaw Man อ้าว แสดงว่ามาจาก Chainsaw Man เหรอ อ้าวเหรอ อ้าว หายไปแล้ว คาตา คาตานะแมน อ๋อเหรอ มาจาก Chainsaw Man เหรอคะทุกคน โอ้ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปครั้งก่อนก็ นั่นแหละ อื้อหือ อื้อหือ ใจเย็นครับพี่ โอ้รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำเรา นี่คาตานะแมนนี่เอง อื้อหือ อย่า อือคือตั้งแต่เล่นครั้งก่อนที่หนีพาวเวอร์กับเดนจิแล้วก็โปจิตะนะคะทุกคน ก็คือแบบ บอกว่ายังไม่ได้ดูใช่ไหมตั้งแต่ครั้งนู้น จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ What? เดี๋ยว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  อุ้ย โอ้โหว่าจะนั่งแล้วหนีซะหน่อย ไม่มีน้ำมัน นั่งได้คนเดียวคุณ เอ้า อะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย ทุกคน อ้าย ตกใจหมด ไม่เห็น มองไม่เห็น โอ้โห โอ้โห เจ็บ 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 ใจเย็น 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 คุณเราคุยกันได้ คุณ คุณหนีดีกว่าทุกคน เราว่าเราวิ่งนะ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย เอ้ย มีอะไรก็คุย คือแบบจริงๆเขาน่าจะฆ่าเราได้ง่ายๆ เขาไม่ เอฟ ซี Chainsaw Man ต้องตาย ไม่ คือแทนที่เขาจะฆ่าเนาะจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่ฆ่านะคะ จริงๆเขาน่าจะฆ่าเราได้แบบ ง่ายๆเลย เขามีดาบ เขาเป็นคาตานะแมนใช่ไหมอ่ะ เออ โอ้โห ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เสียงฟันดาบทุกคน โอ้ย ดาบอะไรอะ อยากได้บางจัง โอ้โห ดาบอย่างยาว โอ้โห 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 โดนทีเดียวได้ตายเนี่ย เฮ้ย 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 อ๋อ มันเป็นแบบกระบวนท่าของเขาเหรอคะทุกคน แบบว่า ใช้ ใช้พลังไฟ แล้วก็ ทำให้มืด แล้วก็ ใช้ดาบฟันอะไรเงี้ย เป็นคอมโบอะไรเขาหรือเปล่า เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ บ้านนักเวทป่ะ โอ้โห โอ้โห มีพิษด้วย คอมโบพิษนะคะ สวยละ คุณคุยกับเราดีๆก่อน เออ เรา เรา เราขอโทษที่ไม่รู้จักคุณ คือเราไม่เคยดูไง นี่ไง เอา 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 ออกไม่ได้ เย้ย ทุกคน อ๋อ เยสสีโทษ <laughs> เจอคนดีนะคะ บางทีเราก็จะเจอพ่อมดที่แบบ ไม่ดีก็มีนักเวทนะเนาะ อุ้ย เช้าแล้ว หายไปแล้วอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ราตาตุย หนูอ่ะ เอ่อ มาจากไหน กลับเข้าไป ในนี่เหรอคะ ดีคือคำสั่ง แล้วแย่คือคำสั่งไม่ได้เหรอ แย่คือ ขอโทษ โอเค เข้า เข้า อะไรเนี่ย ขึ้นไป อ๋อ อ๋อ ขึ้นก็ขึ้นค่ะ ขึ้น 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 ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแค่นี้พอทุกคนเขาไม่รู้หรอก ขึ้นแค่นี้ แอบมองเขาทำอะไร โอ้ยตกใจจริงอะไรเนี่ย โอ้ยได้ยินเสียงดาบ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยตกใจ โอ้โห ว่าจะเป็นลม โอ้ยหนูติดอะไรเนี่ย สปีดไลท์นาว เจ้ารอดได้ไง เพราะข้า คือจอมเวทแห่งไฟเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พี่เรื่องโอ้ยอะไรเนี่ย เออคือจริงๆแล้วเมื่อกี้ อ๋อ ยังไม่ทันได้พูดเลย เราก็อยากเป็นก็ตายได้ก็ใช่ก็ตายได้ค่ะ แต่พอดีว่าเมื่อกี้เรา เรามีพลังวิเศษ เป็นอมตะ ใช่ มีพลังวิเศษที่เราแบบเป็นอมตะได้ไงคุณ อืม นั่นคือความลับนะคะ เอาจริงๆก็รอดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่รอดได้ยังไง <laughs> How ไม่ตายด้วยสุดยอดเลยทุกคนเมื่อกี้ ก็ตกใจอยู่นะคะแต่เก็บทรงนิดนึงวาย ครอกคได วายตกใจโอ้มาจากไหนเนี่ย อ๋อ เบอร์รี่นี่กวนใจโอ้โหคุณคุณใจเย็นคุณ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  โอ้ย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  เขาน่าจะเริ่มโกรธแล้วนะคะวายลงมา ไม่น่ารัก น่ารักเวอร์เลย เสียงก็น่ารัก เขาเริ่มโกรธแล้วอะ เว้ยแต่เราอยากได้ดาบคาตานะบ้างอะ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย อุ้ยทำไมจระเข้ไปอยู่แบบนั้นวะ คุณคาตา What คุณคาตานะแมน คุณมีเอ่อ ดาบไหมคะดาบคาตานะเดี๋ยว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 พอพอเถอะพอเถอะเฮ้ยตีเขาไม่ได้ด้วยเฮ้ยนี่อมตะของจริงทุกคนอมตะของจริง เออ อมตะของจริงโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนนิดนึงเออว่าทำไมเราไม่ตายวะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แบบตกใจที่สูงก็ไม่ตายฮะ เฮ้ยเอาเอาโดนแล้วโดนแล้วอ๋อเมื่อกี้เขาน่าจะแบบปากากไงปลาว่าวเองอะไรเงี้ย เนาะ คุณเราขอดาบหน่อยได้ไหมเราอยากจับดาบคุณ เออ เขาอยู่นิ่งๆแล้ว มาเอาโอเคค่ะ คือทุกคนเราชอบดาบคาตานะมากเลยค่ะเป็นดาบที่เราชอบที่สุดถ้าเลือกระหว่างคาตานะกับดาบอัศวินอะไรพวกเนี้ยชอบคาตานะสุด อ้าว เหลี่ยมกันนี่หว่า ฮึ อย่าให้ตีได้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวจะ แอบขโมยดาบเองก็ได้ ขโมยเองก็ได้เว้ย ให้เราขโมยเองก็ได้ในเมื่อเขาไม่ให้มาดีๆนะคะ <laughs> ดาบของเขาเราอยากได้มากเว้ย แบบ เป็นดาบที่ทรงพลัง ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ขโมยมานะคะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ยินแผนการของเราหรอกทุกคนเนาะ ไม่น่าจะได้ยินหรอกนะคะ ไม่ได้พูดเบา ไม่ ไม่ได้พูดดังเลย เออ เราพูดไม่ดัง พูดไม่ดังทุกคน ได้ยิน ครับ อ้าว อะจือ เอ้า ตีเขาไม่ได้เนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห ค้างเลย อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมหัวเราตกอ่ะ easy โห พิมพ์งี้ พิมพ์งี้ หัวร้อนเลยทุกคน โห กล้าพิมพ์ easy ได้ไงอ่ะ ได้ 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 แน่จริงก็แบบ อันนั้นสิ แน่จริงก็มาดวลหนึ่งหนึ่งกัน เออ มา คาตานุงคาตานะอะไร เดี๋ยวเจอโฟอานะ <laughs> โฟอานะ บายไปแล้ว เอ้า เอ้า ไปแล้วจริงเหรอ จะร้ายอ่ะ โอเค ไปก็ได้ ไปก็ได้ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดซับ <laughs> กด subscribe ให้ช่อง โฟ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะ ป้า โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น อะไรเนี่ย เขาดูแค้นนะทุกคน บ้าบุย